สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาต่อกันด้วยฟังก์ชันนะคะในภาษา sql ประเภทแรกเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันของการคำนวณนะคะ ก็คือคำนวณหาจำนวนคือ count ผลรวมคือ SUM average ค่าเฉลี่ย ค่าสูงสุดคือ MAX ค่าต่ำสุดก็คือ MIN แล้วก็กลุ่มประเภทฟังก์ชันทศนิยม มี ROUND มี CAST มี CONVERT นะคะ มี FLOOR ceiling แล้วก็ modulate ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นอักขระฟังก์ชันอักขระที่เป็น character นะคะ หรือ string หรือจะเป็น text ข้อความใดๆนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันที่ช่วยในการจัดการ ก็มีทั้ง concat replace left right substring นะคะ upper lower len CHARINDEx replicate left นะคะ แล้วก็ replicate right นะคะ แล้วก็ ltrim rtrim แล้วก็กลุ่มของฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเวลา ก็จะมีกลุ่มของ get date set date time นะคะ current time stamp get ก็จะเป็น get U T C date แล้วก็ date add นะคะ date diff แล้วก็มี year month day นะคะ แล้วก็ date parse E O month นะคะ แล้วก็ is date แล้วก็ try convert แล้วก็ try catch นะคะ แล้วก็กลุ่มของฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะขอยกฟังก์ชัน format มาอยู่ในกลุ่มของฟังก์ชันอื่นๆ เพราะส่วนใหญ่ฟังก์ชัน format เนี่ยก็จะเป็น format ที่เกี่ยวกับวันที่แหละ แต่ในกลุ่มของ format ก็ยังมี format ที่เกี่ยวกับตัวเลขสกุลเงินด้วยนะคะ ก็เลยขอยกมาอยู่ในกลุ่มของฟังก์ชันอื่นๆ แล้วก็รวมทั้งฟังก์ชัน now N V L ทีนี้เราไปดูแต่ละกลุ่มค่ะว่ามีวิธีการใช้ยังไงกลุ่มฟังก์ชันในกลุ่มของคำนวณและทศนิยม ฟังก์ชัน count sum average max min นะคะ แล้วก็ round ก็จะเป็นการหาค่าปัดเศษตามจำนวนทศนิยม cut หรือ convert จะตัดทศนิยมนะคะ แล้วก็ floor จะตัดทศนิยมแล้วก็คืนค่าจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด แล้วก็คือจะไม่ได้ปัด แล้วก็ ceiling คือตัดทศนิยมแล้วก็ปัดขึ้นด้วย แล้วก็เปอร์เซ็นต์คือ mod คือการหารเอาเศษหรือ modulo เราไปดูคำสั่ง sql กันของตัวนี้เราจะหาฟังก์ชันอะไร ก็อย่างเช่น select product คือชื่อ field product แล้วก็ฟังก์ชัน SUM วงเล็บ field amount แล้วก็วงเล็บปิด คือหาค่าผลรวมของ field amount โดยที่ตั้งชื่อ field ใหม่ว่า sum sale แล้วก็ตรงนี้เป็น count product ก็คือนับจำนวนสินค้า as ให้ชื่อ field ว่า count product แล้วก็คำสั่ง max amount คือให้หาค่า ขายเนี่ย amount เนี่ยสูงสุด แล้วก็มี format คือจัดรูปแบบที่เป็น amount ของค่า min นะคะ โดยให้ชื่อว่า min sale คือค่าต่ำสุด แล้วก็ round average round คือทศนิยม สอง ตำแหน่ง แล้วก็ใช้กับฟังก์ชัน average หาค่าเฉลี่ยของ amount ก็อยู่ที่คอลัมน์ average sale A V G sale โดยที่ from ก็คือจาก table sale ทุกๆ ครั้งที่เราใช้ฟังก์ชัน sum count max min average พวกนี้นะคะ เราจะต้องทำการ group by ด้วย เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าฟังก์ชัน sum มันเป็นการรวมหลาย ๆ record หรือ count หรือ max หรือ min หรือ average ก็ตาม ดังนั้นเราต้องทำการหาผลรวมจากกรุ๊ปใดกรุ๊ปหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้เราต้องการที่จะหาผลรวมของกรุ๊ปจากกลุ่มของ product นะคะ เพื่อหาค่าต่างๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีหรือไม่ก็ได้ก็คือ order by คือจัดเรียงนะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะให้ดูง่ายแล้วก็จัดเรียงตามที่เราต้องการเราก็ใส่คำสั่ง order by ตามด้วย field อะไร อย่างเช่นตรงนี้เป็น field product A S C คือเรียงจากน้อยไปมาก นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการใช้ฟังก์ชันในการคำนวณแล้วก็ทศนิยม มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือ select case round ตัวนี้เราให้ค่าตัวเลขไปเลย ในราววงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยค่าตัวเลข และมีจุดทศนิยม สี่ ตำแหน่ง คอมมาสอง คือเราจะเอาแค่ สอง ตำแหน่ง as decimal นะคะ คือการทำให้เป็นค่าทศนิยม สิบ คอมมาสอง แล้วก็ตามด้วย field round value ส่วนตัวนี้เป็นการใช้คำสั่ง convert decimal ก็คือทำให้เป็นค่าทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ FLOOR ก็เหมือนกันการปัดการปัดทศนิยมนะคะ อย่างที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ ตัดทศนิยมและคืนค่าจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดก็คือ FLOOR แล้วก็ ceiling คือการตัดทศนิยมแล้วก็ปัดขึ้นด้วย ก็จะเป็นการใช้ด้วยคำสั่งนี้ แล้วก็มาดูในกลุ่มของคำสั่งที่เป็นหารเอาเศษหรือ modulate ใน sqlserver จะใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใน Oracle กับ MySQL เนี่ยจะใช้ฟังก์ชัน mod เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยค่าที่จะทำการหารคือตัวตั้งแล้วก็ตัวหาร แต่ถ้าเป็น sqlserver เราจะใช้ select สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ก็คือ สิบ ตั้งหารด้วย สาม สิบ เป็นตัวตั้ง สาม เป็นตัวหารนะคะ ก็คือ สาม สาม เก้า เก้าลบสิบเหลือ หนึ่ง ผลลัพธ์คือ หนึ่ง คือหารเอาเศษนะคะ อันนี้คือกรณีที่เป็นตัวเลข แต่ถ้าเป็นแบบ field คือตรงนี้ select cell ไอ ดี cell amount โดยที่เอาตัวค่าของ amount เนี่ยเปอร์เซ็นต์สาม คือหารเอาเศษได้อะไรก็มาอยู่ที่คอลัมน์นี้ นี่ก็คือการหาฟังก์ชัน modulate เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลย เรามาดูที่ query แรกเมื่อตะกี้นี้นะคะ คือกลุ่มที่หาฟังก์ชัน sum count max min average ตัวนี้นะคะ โดยที่มี group by ยกตัวอย่างถ้าเราไม่มี group by เรา execute จะ error นะคะ แต่ถ้าเราต้องมีคำสั่งฟังก์ชัน sum max min เราต้องมี group by ด้วย เราลองใส่ group by เข้าไป execute ก็ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้เราจะ order by หรือไม่ก็ได้ ตรงนี้เราอาจจะได้ order มาแล้ว แต่ถ้าเราจะเป็น order แบบมากไปน้อยนะคะ ดังนั้น C ต้องมาก่อน execute ก็เรียงด้วย C B A อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เรียงจากมากไปน้อย ตรงนี้ก็เรียบร้อย ทีนี้มาดูอีกหนึ่งคำสั่งคือทศนิยม ลอง execute ดูนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สามจุดสี่ห้าหก ก็คือจะได้แค่ สี่ หก ก็คือ หก ตัวนี้ปัดขึ้นนะคะ จาก ห้า ก็กลายเป็น หก ที่คอลัมน์ rounded value โดยที่มี decimal เป็น สอง ทศนิยมคือ สิบ สอง แล้วก็ตรงนี้ convert decimal สิบ สอง ของค่า หนึ่ง สอง สามจุดสี่ห้าหกเจ็ด ก็คือต้องการทศนิยม สอง ตำแหน่ง ก็ได้ค่า หนึ่ง สอง สามจุดสี่หก เหมือนกัน ส่วนตรงนี้เป็นแบบ FLOOR คือปัดให้เป็นจำนวนเต็มไปเลย โดยปัดขึ้นจาก หนึ่ง สอง สามจุดสี่ห้าหกเจ็ด คือค่าตัวเลขตัวนี้ สี่ ไม่ถึง ห้า ก็ตัดทิ้งไปเลย ก็กลายเป็น หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเป็นแบบ ceiling จะต่างจาก FLOOR คือมีทศนิยมอย่างไรก็ตามจะน้อยจะมากก็คือปัดขึ้นจุดสี่เนี่ยมันน้อยกว่า ห้า ตามปกติต้องปัดลง แต่ว่าถ้าเป็นใช้ ceiling คือปัดขึ้นเลยก็เป็น หนึ่ง สอง สี่ นี่ก็เป็นการใช้ทศนิยม เรามาดูการหารเอาเศษบ้าง modulate นะคะ select สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ต้องได้ค่า หนึ่ง ก็คือค่าตัวนี้ ถ้าเราทดลองใช้เป็น fill ดูบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น modulate ที่นำสามมาหารด้วยค่าประมาณหนึ่งร้อยก็เหลือเศษหนึ่ง สองร้อยก็เหลือเศษสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเหลือเศษศูนย์ สามร้อยเหลือเศษศูนย์ สี่ร้อยเหลือเศษหนึ่ง แบบนี้ก็คือการหารเอาเศษนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยฟังก์ชันต่อไปกันเลย ฟังก์ชันตัวต่อมาก็คือเป็นฟังก์ชันอักขระ character หรือ string นั่นเองเราก็มาดูในกลุ่มของฟังก์ชันนี้ก็มีฟังก์ชันอะไรบ้าง CONCAT ใช้รวมข้อความ REPLACE ใช้แทนที่ข้อความใน string LEFT ดึงข้อมูลจากด้านซ้ายของข้อความ RIGHT ดึงข้อมูลจากด้านขวาของข้อความ แล้วก็ SUBSTRING UPPER และก็ LOWER เปลี่ยนจากตัวพิมพ์เล็กเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ จากตัวนี้ตัวพิมพ์ใหญ่ให้เป็นตัวพิมพ์เล็กนั่นเอง แล้วก็ LEN นะคะ ฟังก์ชันที่ใช้ในการหาความยาวของ string แล้วก็ CHARINDEX เพื่อหาตำแหน่งของ SUBSTRING ภายใน string แล้วก็ REPLICATE LEFT ก็คือเป็นการใช้เติม string ด้วยอักขระที่ไว้ทางซ้ายจนกว่าจะได้ความยาวที่ต้องการ REPLICATE RIGHT ก็เหมือนกันแต่เป็นจากด้านขวามา แล้วก็ LTRIM คือใช้ลบช่องว่างที่อยู่ทางด้านซ้าย RTRIM คือใช้ลบช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวา นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับอักขระหรือ character นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ CONCAT ใช้รวมข้อความ select CONCAT มีคำว่า hello แล้วก็ comma แล้วก็ double quote แล้วก็ comma แล้วก็คำว่า world ก็คือจะมี single quote นะคะ ดังนั้นเป็นการรวมคำว่า hello แล้วก็ช่องว่าง แล้วก็ world ดังนั้นเมื่อใช้ concat ก็จะได้ hello world แบบนี้ replace นะคะ ใช้แทนที่ข้อความใน string เลย ก็คือ select replace single quote hello world single quote ปิด comma ตามด้วย single quote เปิด แล้วก็คำว่า world แล้วก็ single quote แล้วก็ comma ปิด แล้วก็ตามด้วย single quote sql ข้อวรรคแล้วก็ตามด้วย server แล้วก็ single quote ปิด ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแทนที่ข้อความ ตรงนี้ก็จะเป็นการแทนที่ข้อความไปเลย ก็จะได้ hello sql server ทีนี้มาดู left กันบ้าง ดึงข้อมูลจากด้านซ้ายของข้อความ select left วงเล็บ single quote คำว่า hello world แล้วก็ comma ตามด้วย ห้า วงเล็บปิด ก็คือว่าจะดึงมา ห้า พยัญชนะตัว H คือ หนึ่ง E คือ สอง นะคะ แล้วก็ L คือ สาม L สี่ แล้วก็ O ห้า ก็จะได้แค่ hello ส่วน right ถ้าใช้เหมือนกันก็จะนับตั้งแต่หลังไปหน้า ก็คือจากด้านขวาก็คือ D คือ หนึ่ง L คือ สอง R คือ สาม O คือ สี่ W คือ ห้า ก็จะได้คำว่า world ฟังก์ชันต่อมา SUBSTRING ดึงข้อมูลจากตำแหน่งที่กำหนดในข้อความ select SUBSTRING วงเล็บเปิดคำว่า hello world comma เจ็ด comma ห้า หมายถึงว่าเริ่มต้นด้วยตำแหน่งที่ เจ็ด มาอีก ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่ตัว W นับไปอีก ห้า ก็คือ เจ็ด ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้คำว่า world มา ก็คือนับมา ห้า ตำแหน่งจากตำแหน่งเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่ เจ็ด ไปต่อนะคะ UPPER กับ LOWER นะคะ UPPER กับ LOWER ก็คือ UPPER คือทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ hello ตัวนี้จะได้ตัวพิมพ์ใหญ่ LOWER ก็คือตัวพิมพ์เล็กนั่นเอง เป็นการเปลี่ยนนะคะ จากข้อความเนี่ยให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่คือ UPPER ตัวพิมพ์เล็กคือ LOWER มาดูฟังก์ชันตัวต่อมา LEN ก็คือเป็นการหาความยาวของ string select LEN วงเล็บ hello world ก็จะได้ string ทั้งหมดกี่ตัว ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็จะนับความยาวของข้อความนี้ทั้งหมดเลย ที่มีทั้งหมดกี่ตัว มาดูฟังก์ชันตัวต่อมา CHARINDEX เพื่อหาตำแหน่งของ SUBSTRING ภายใน string หาตำแหน่งก็คือ world เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้ เจ็ด มา ทีนี้มาดู REPLICATE และ LEFT นะคะ ใช้ในการเติม string ด้วยอักขระที่กำหนดไว้ทางซ้ายจนกว่าจะได้ข้อความยาวที่ต้องการ อย่างเช่น select REPLICATE วงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วย string ที่ต้องการจะใส่คือ ศูนย์ ห้า ก็คือใส่เพิ่มไปอีก ห้า ตัว บวกด้วยค่าตัวนี้ สมมุติว่าเรามีค่า หนึ่ง สอง สาม แล้วต้องการให้ ศูนย์เนี่ยอยู่หน้า หนึ่ง สอง สาม อีก ห้า ตำแหน่ง ก็จะใช้คำสั่งนี้ก็จะได้ค่า ศูนย์ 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 แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม เช่นเดียวกันก็ตรงข้ามกับ replicate right ก็จะเป็นการนำไปต่อท้ายนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม บวกด้วย replicate วงเล็บ ศูนย์ ห้า ตัวนี้ก็จะนำเลข ศูนย์ ไปใส่ต่อท้ายนั่นเอง มาดูฟังก์ชันตัวต่อมา ltrim นะคะ ใช้ในการลบช่องว่างที่อยู่ทางด้านซ้ายของ string อย่างเช่น select ltrim วงเล็บเปิด single quote แล้วก็มีช่องว่างตรงนี้คำว่า hello world แล้วก็มีช่องว่างทางขวา ตรงนี้นะคะ จะลบช่องว่างที่อยู่ทางซ้าย แต่ทางขวายังอยู่ ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้ hello world แล้วก็ตามด้วยช่องว่างทาง ส่วน rtrim ก็เหมือนกันจะเป็นการลบช่องว่างที่อยู่ทางขวา แต่ทางซ้ายยังอยู่ ก็จะเป็นช่องว่างแล้วก็ hello world แต่ถ้าต้องการจะลบทั้งช่องว่างที่อยู่ทางซ้ายและขวา เราสามารถใช้ สอง คำสั่งนี้รวมกันได้โดยใช้ select ltrim วงเล็บเปิด ภายใน ltrim ก็มี rtrim อยู่ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ เพราะว่า rtrim เนี่ยจะลบทางขวา ค่าที่ได้ก็จะเป็นช่องว่างทางซ้ายกับ hello world แล้วมาเจอด้วยฟังก์ชัน ltrim ก็มาลบซ้ายอีกทีนึง ก็จะเหลือแค่ hello world นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับอักขระหรือ character ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลย นี่คือการ concat กันก็ได้ hello world ตรงนี้ก็เป็นการ replace นะคะ hello sql world ก็คือจะไป replace แทน แล้วก็คำสั่ง left นะคะ left ห้า นี้ก็คือนับมาอีก ห้า พยัญชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ right ก็คือจากหลังมาหน้าอีก ห้า ตัวก็จะได้ word แล้วก็ SUBSTRING ก็คือดึงข้อมูลจากตำแหน่งที่กำหนดก็ได้คำว่า word เริ่มที่ตำแหน่งที่ เจ็ด ไปอีก ห้า ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ UPPER กับ LOWER UPPER เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด LOWER คือเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด แล้วก็ LEN ได้ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องว่างก็นับนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หรืออีกหนึ่งตัวก็ใช้เป็น data length ก็ได้ เป็นฟังก์ชันเหมือนกับ LEN เหมือนกัน แล้วก็ CHARINDEX ก็จะได้ตำแหน่งที่ต้องการจะหานะคะว่าคำที่เราหาเนี่ยเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่ เจ็ด แล้วก็ replicate ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ศูนย์อยู่ข้างหน้า ตรงนี้ก็ศูนย์อยู่ข้างหลัง มาดูคำสั่ง ltrim นะคะ คือลบทางซ้ายทางขวายังอยู่นะคะเห็นไหมคะ แล้วก็ลบทางขวาทางซ้ายยังอยู่ แต่ถ้าลบทางซ้ายและขวาก็จะลบออกไปทั้งหมดเลย จะ copy แล้วมาลองดูตรงตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะไม่มีค่าลบมา แต่ถ้าเป็น rtrim เนี่ยจะมีเครื่องหมายตรงนี้ว่างอยู่ เช่นเดียวกัน ltrim ก็น่าจะเหมือนกันมาดูเห็นไหมคะ จะมีช่องว่างติดมาด้วย นี่ก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ character นะคะ ก็ลองนำไปฝึกใช้กันดูนะคะ ทำให้เราสามารถเลือกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยฟังก์ชันต่อๆไปกันเลยค่ะ